ราษฎรรวยเงินตราหลวงพ่อสายสุธรรมโม ไม่ชอบโวโชวิชา ท่านรักชาติศาสนา และพระมหากษัตริย์ชาติไทย เอ่ยเอ่ย
สโกเทวโชธาโกสีสกาเทวราราช ท่านเมตตาหนึ่งวันนวกาวราศีมนุษย์ห้าสิบสามดวงชะตาเกิดใหม่ นวเก้าราศีฝันสามสิบสองฝัน ห้าสิบสามดวงชะตาขวัญเจ้าเอ๋ย วันนี้หายวันนี้ไปแห่งหนตำบลได้เกิดนิมิตฝัน
ปัดเป่านะครับ แต่น้ำมนต์ต้องกินแล้วก็อาบทั้งคู่นะครับ เสร็จแล้วไปปล่อยปลาได้เลยครับ ดอกบัวดอกไม้ก็อธิษฐานลอยน้ำไปเลยนะครับ เดี๋ยวเข้ามาหาหลวงพ่ออีกทีหนึ่งนะครับ
เดี๋ยวคนทำพิธีนะคะ เอาบัตรปลาที่ได้แลกปลาเจ้าหน้าที่ด้าน ปลาดุกขวามือเลยนะคะ ปล่อยปลาเสร็จแล้วเดี๋ยวเข้ามากราบลาหลวงพ่อรับน้ำมนต์ก่อนนะคะ อย่าเพิ่งกลับบ้านนะ คนที่ทำพิธี แล้วก็ใครที่ทำพิธีแทนคนอื่นนะคะ ตอนที่อธิษฐานเนี่ยเอ่ยชื่อนามสกุลคนที่เราทำแทนด้วย นะคะ ซ้ายมือเลยจ้ะ ซ้ายมือเลยค่ะ ใครที่สั่งปลาไหลปลาดุกแล้วก็วิธีปัดเป่าเมื่อสักครู่นะคะ ใครที่ไม่เคยมานะคะ ถ้าฟังไม่เข้าใจยังไง เดี๋ยวตอนกลับมานะคะ อธิบายให้ฟังใหม่ได้อีกรอบนะคะ ไม่เป็นไร แล้วก็เดี๋ยววันนี้ปลาไหลพี่เดินพ้นบันไดซ้ายมือเลยค่ะ ถังปลาจะอยู่ด้านโน้นนะคะ อ่าเดี๋ยวแจ้งชื่อเราแล้วก็ยื่นบัตรคืนเจ้าหน้าที่เลยค่ะ เอ่อเดี๋ยวของเรา เอ่อพี่ไม่ใครที่สั่งปลาไหลนะคะ ซ้ายมือเลยเอาเอาบัตรมีใครจะเข้าตลาดมหาชัยไม่มีรถมาไหมคะ เดี๋ยวลุงนะ เออเดี๋ยวใครที่จะเข้าตลาดไม่มีรถมานะคะ เดี๋ยวที่วัดมีรถไปส่งตลาดมหาชัยนะคะ ต้องรบกวนเข้าแถวด้านซ้ายนะคะ แล้วก็ตอนที่เราเข้าไปกราบลาหลวงพ่อก็ขยับเข้าไปใกล้ๆนะคะก้มหัวลงเลย เดี๋ยวหลวงพ่อจะสวดคุณลุงคุณลุงมาด้านนี้เลยค่ะ คุณลุงอ่ะคุณลุงเปิดทางนิดนึงคุณลุงคุณลุงค่ะ เดี๋ยวเข้าไปกราบที่เราเข้าแนวซ้ายดีไหมอ่านั่นแหละค่ะช่องขวาเราจะได้ออกมาง่ายๆจะได้เร็วทุกคนนะคะ แล้วก็วันที่ยี่สิบนะคะ วันเกิดหลวงพ่อปีนี้ฉลองอายุครบหกรอบนะคะเจ็ดสิบสองปี